ดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์นะครับประจำเดือนสิงหาคมนะครับเอาละเรามาดูกันนะครับชาวราศีกันย์จะมีดาวประจำตัวคือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเองเป็นเจ้าเรือนอยู่สองเรือนนะครับเป็นเจ้าเรือนในราศีเมถุนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนในราศีกันย์นะครับดาวพระพุธเองเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งการเจรจาสื่อสารนะครับก็คือค่อนข้างที่จะเด่นนะในเรื่องของการใช้คำพูดวาจาอะไรต่างๆแล้วก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะฮะดาวพระพุธอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะตำแหน่งดีนะต้องบอกว่าอยู่ในตำแหน่งดีนะครับเพียงแต่ว่าอ่าบางครั้งนะในช่วงเดือนนี้ก็ก็จะมีแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะที่ดาวอยู่ในภพไม่ค่อยดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับก็ขั้นแรกเลยนะครับปัจจุบันนี้มรณะสุภกรรมะนะกัมมะมาลาภะอันนี้ดีในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามนะครับกัมมะมาอยู่ในเรือนของลาภะนะการงานการกระทำความรับผิดชอบนำพามาซึ่งงานสองงานสามโชคลาภความสำเร็จอะไรต่างๆอันนี้ไม่มีปัญหา happy อันนี้ happy อันนี้ดีนะแล้วที่ต้องระมัดระวังก็คือหลังวันที่สิบสามหลังวันที่สิบสามสิงหาเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเข้าภพวินาศแต่แบบมาวินาศแบบว่าเอ่อตำแหน่งดีคือหนึ่งดาววินาศก็จริงแต่ว่าได้ตำแหน่งนะครับเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งมหาจักรได้ตำแหน่งราชาโชคได้ตำแหน่งอุจจาวิราชตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งดีนะครับนะก็ต้องบอกว่าถ้าเราอ่านกรรมวินาศก็ให้ระวังความเสียหายนะครับระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะครับเกิดจากคนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆนะเพราะกรรมวินาศนะรวมทั้งตัวเราเองด้วยนะครับถ้าดำเนินวิถีชีวิตผิดพลาดหรืออะไรยังไงบางครั้งมันอาจจะมีเกณฑ์เสียหายได้นะครับในขณะเดียวกันนะถ้าบางคนก็ไม่ได้มีอะไรยังไงกับใครนะโลกส่วนตัวสูงนะเวลากรรมะเขาวินาศเนี่ยชอบอยู่คนเดียวนะไม่ชอบยุ่งกับใครแล้วก็ไม่ค่อยพูดด้วยเวลาดาวพุธตกภพวินาศเนี่ยไม่ค่อยอยากจะพูดกับใครนะมันกลายเป็นว่าอยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะอะไรประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะต่อไปอีกเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่าตนุนะตนุเข้าไปหาลาภผลอันนี้ก็ดีนะครับหนึ่งถึงวันที่สิบสามก็ดีอ่ะแต่ตอนนี้ตนุวินาศนะครับก็ก็คือหลังวันที่สิบสามเป็นต้นไปนะครับก็ต้องให้ระวังนิดนึงเพราะว่าเอ่อกรรมะก็คือการกระทำของเรานะตนุก็คือตัวเราอีกนะและอยู่ในภพวินาศคือให้คิดอย่างนี้เลยว่าคือถ้าทำอะไรที่มันดีเราก็จะเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าตำแหน่งได้ราชาโชคได้มหาจักรราชาโชคเป็นโชคของราชาอุจาเวราชก็เป็นโชคของราชามหาจักรแปลว่าการต่อสู้นะครับการบุกบั่นการ ไปถึงเป้าหมายของตัวเองในภพวินาศก็คือแบบลับๆซ่อนเร้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะก็ถือโอเคเพราะว่าดาวเจ้าเรือนเขาเข้มแข็งก็คือดาวพระอาทิตย์เขาเป็นเกษตรนะเราก็สามารถที่จะทำให้ตัวเราเองเข้มแข็งในภพวินาศก็คือเป็นที่ปรึกษานะครับทำงานเกี่ยวเรื่องการขนส่งขนย้ายต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอันนี้จะให้ผลดีหรือทำเกี่ยวเรื่องของศาสตร์เร้นลับนะวิชาโหรนะอะไรต่างๆหรือทำเกี่ยวเรื่องของเอ่อภาวนาจิตฝึกจิตอะไรต่างๆก็ให้คุณนะครับเพราะว่าดาวเนี่ยเขาไม่ได้มาแบบมีอะไรมากดดันเขาไม่ได้มีอะไรมาเล็งนะอ่ะอาจจะมีพระเกตุเล็งแต่พระเกตุเนี่ยเขาเรียกเป็นดาวโคกวิญญาณก็อาจจะส่งผลให้เราเข้มแข็งขึ้นในเรื่องของจิตวิญญาณในการฝึกจิตก็ถือว่า ถือว่าถ้าเรามีสติก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับผมนะอ่ะต่อไปดาวพระอาทิตย์ดาวพิษเนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศเจ้าเรือนวินาศลาภผลเนี่ยนะครับก็คือ เอ่อก็ให้ระวังในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ย นะครับมันก็มีเกณฑ์ที่ตัวของเราเองเนี่ยนะครับจะถูกคนมาเบียดเบียนเรื่องทรัพย์สินเงินทองเงินตานะครับไปแข่งขันประมูลอะไรยังไงกับใครก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับเสียหายได้เหมือนกันแต่ผมก็มองว่านะตนุวินาศเนี่ยแล้วมีการแข่งขันมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าการที่เราไป หาลาภหาผลหาผลประโยชน์เนี่ยมันย่อมมีคู่แข่งอยู่แล้วนะครับมันย่อมมีคู่แข่งอยู่แล้วนะครับนะเราก็นะพิจารณา นะด้วยเหตุปัจจัยอะไรต่างๆนะครับมันก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับพอหลังจากวันที่สิบสามเนี่ย นะครับมาอยู่ในภพวินาศใช่ไหมวันที่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับ ก็คือดาวพระอาทิตย์จะย้ายมาตอนแปดนาฬิกา นะครับ แปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับนะส่วนดาวพระพุธเนี่ยเข้ามาตอนหกโมงเช้าในวันที่สิบสามนะแต่ก็แป๊บเดียวนะไอ้คำว่า เจ้าเรือนวินาศเป็นเกษตรเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ความวิบัติความเสียหายอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถเคลียร์ได้ถ้ามีคดีความมีอะไรยังไงเนี่ยนะก็สามารถชนะคดีได้นะเพราะภพเสียไปอยู่ในภพเสียเขาให้ทายดีแล้วพอเป็นเกษตรแปลว่าเข้มแข็งนะครับอย่างนี้ก็ได้นะผลักดันให้ ตัวเราเองเนี่ยนะครับนะสำเร็จในเรื่องต่างๆก็มีความเป็นได้เพราะว่าอย่าลืมว่า เจ้าเรือนวินาศเนี่ยนะก็มากุมกับตนุลักษณ์ และเป็นเกษตรนะครับนั่นหมายถึงมันออกได้สองอย่างนะถ้าตัวเราเองทำในเรื่องของไม่ดีเนี่ยความลำบากความเสียหายมันก็มานะครับแต่ถ้าเกิดเราทำในเรื่องของดีทำที่มันถูกต้องทำที่มันถูกควรเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะมีคนคอยผลักดันสนับสนุนให้เราประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราทำได้นะก็ออกได้ทั้งสองอย่างนะนะครับนะอ่ะต่อไป นะครับก็วันหลังวันที่ยี่สิบเก้าก็เป็นไทยละชาวราศีกันย์ นะครับเขาเรียกว่า ดาวเจ้าเรือนการงานมากุมลัคนานะหลังจากที่เราเราอยู่ภพวินาศเนี่ยมันอาจจะมีการคุยกันแบบนอกรอบนะเบื้องหลังว่าเออเราจะทำนู่นทำนี่นะเพื่อให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการเงินการทองนะนะครับพอวันที่ยี่สิบเก้าปุ๊บอ่านี่ดีเลย นะครับพอวันที่ยี่สิบเก้าก็คือกลายเป็นเกษตรกลายเป็นมหาอุดเกษตรก็แปลว่ามั่นคงมหาอุดก็แปลว่าสูงส่งนะถ้าเอาว่าการงานสูงส่งก็แสดงว่าเราได้รับการสนับสนุนนะครับผลักดันนะครับให้ทำอะไรมันมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงนะก็ถือว่าโอเคเลยเพราะที่ว่าสำเร็จสูงเพราะมันมาจากตัวนี้ฮะ เขาเรียกพระเอกเลยเนี่ยเนี่ยชาวราศีกันเนี่ยนะเขาเรียกว่าสุภะที่แปลว่าความเจริญความดีความงามผู้หลักผู้ใหญ่ เนี่ยวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนการงาน นะโอ้นะแล้วดาวพระพุธเองก็มากลุ่มรักนะการงานกลุ่มรักนะเนี่ยเข้ามาวันที่สาม นะเข้ามาวันที่สามสิงหาเวลาตีสี่ยี่สิบสามนาทีเนี่ยสุภกรรมะนะผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องการงานแบบลับๆอ่ะตอนอยู่อย่างเงี้ยนะตอนที่ดาวเข้ามาเนี่ยนะสนับสนุนเรื่องการงานอย่างลับๆมีการคุยกันนอกรอบเพื่อให้เกิดความสำเร็จท้ายที่สุดแล้วดี นะนี่อย่างงี้เห็นไหมนะหรือแม้แต่ดาวอาทิตย์ที่อยู่ในอยู่ในภพวินาศความวิบัติก็ไม่เกิดขึ้นกับเรานะก็ถือว่าตรงนี้ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วอีกอันนึงเนี่ยพระเอกเลยเหมือนกันดาวเจ้าเรือนการเงินนะดาวเจ้าเรือนการเงินวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนการงานนะครับนะเงินเนี่ยที่มันเกิดจากงานนะมีความราบรื่นเกี่ยวในเรื่องของสายงานนะครับมีงานเยอะมีงานมาก นะทำงานแล้วก็ได้เงินนะครับ ก็คือว่ามีรายได้เข้ามามากนะมีงานให้ทำเยอะรายได้เข้ามาบ่อยตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับชาว ราศีกันนะตรงนี้ถือว่าเป็นพระเอกเลยเนี่ยการเงินแล้วดาวเจ้าเรือนสุภะมาอยู่ในเรือนการงานเนี่ยแค่ตรงนี้ก็ทำให้ชาวราศีกันเนี่ยโอเคแล้วล่ะผมผมว่าอย่างนี้นะนะครับนะอ่ะโอเคต่อไปดาวอังคารเนาะ นะครับดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการติดต่อการเดินทางนะตอนนี้การติดต่อเนี่ยวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเนี่ยการติดต่อเนี่ย ก็เราอาจจะต้องวิ่งเข้าหาผู้คนนิดนึงนะนะผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ผู้หุ้นส่วนผู้ คู่ค้าลูกค้าไปเสนองานอะไรต่างๆเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งเข้าหาหน่อยนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าหลังจากวันที่สิบ สิงหาเนี่ยเขาเรียกว่าสหชะเข้าไปเรือนมรณะแล้ว แต่เป็นเกษตร นะครับนะคือต้องบอกว่า สหชะนะไปอยู่ในเรือนมรณะ นะและเป็นเกษตราธิบดีเรามีเกณฑ์ที่จะเพื่อนฝูงเนี่ย ที่ ไม่ดี นะครับก็จะเผยพลาดแพ้ที่แบบว่า สมมติเป็นเพื่อนกินนะเราไปกินไปดื่มไปอะไรอย่างเงี้ยนะไปกี่ครั้งกี่ครั้งเราออกอยู่คนเดียวเลย นะครับไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็โอ้โหพี่ดีอย่างนั้นพี่ดีอย่างนี้แต่แบบนะเขาเรียกว่าเอ่ออิ่มจังตังอยู่ครบนะเนี่ยประมาณนี้เพื่อนประเภทพวกนี้จะหายไปจากชีวิตเรา นะแต่ถ้าเกิดดาวไม่เป็นเกษตรมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ นะดาวไม่เป็นถ้าดาวไม่เป็นเกษตรเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเพื่อนฝูงเนี่ยจะทำให้เราเอ่อลำบากเดือดร้อนหักหลังทรยศอะไรประมาณนี้ไอ้ตรงนี้มันก็มีเกณฑ์เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเรารู้ทันนะอย่างนี้เลยนะเพื่อนฝูงพี่น้องนู่นนี่มาหักหลังทรยศใส่ความว่าร้ายอะไรต่างๆนะทำให้เราเสียหายแต่ด้วยดาวที่เราเป็นเกษตร นะมันก็ทำให้เข้มแข็งนะครับและด้วยดาวเอ่อเขาเรียกว่าดาว เกษตรเนี่ยอยู่ในเรือนของ มรณะเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าเป็นพินทุบาทเวลาดาวอังคารเนี่ยอยู่ในภพของมรณะเป็นพินทุบาทนะแวบแรกเนี่ยคนก็ตั้งหน้าตั้งตาจะคดจะโกงเราเนี่ยมันดูเหมือนเราเป็นคนอ่อนแอนะ นะครับเวลาดาวอังคารตกภพมรณะถ้าเป็นผู้หญิงมีเกณฑ์ที่จะถูก หักหานน้ำใจได้ นะไปทำให้ดีไม่ร้ายได้ในกรณีที่ไม่เป็นเกษตรนะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเกษตรนี่คือมั่นคงนะครับถ้าเป็นผู้ชายก็แบบถูกลบหลู่เกียรติไม่ให้เกียรติอะไรประมาณแต่พอมันเป็นเกษตรเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเรารู้ทัน นะแล้วก็จะออกไปจากวิถีชีวิตคนประเภทพวกนี้เราก็จะไม่เจอนะจากที่เคยทนมานานๆโอ้โหไปกินละเอ่อไปดื่มไปอะไรกันเนี่ยนะเราจ่ายอยู่คนเดียวอ่ะเราอาจตัดสินใจเลยหลังวันที่สิบพูดเลยถ้าจะกินด้วยกันก็ต้องหารอะไรประมาณนี้นะเพราะก็จะมีคนบางประเภทนะครับที่แบบว่าใช้คำพูดนะครับในเรื่องของการปอกลอกนะให้คนอื่นมาเลี้ยงดูอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกันนะครับคือทำอะไรที่มันตรงมาตรงไปดีที่สุดบางทีนะผมจะบอกให้เลยนะว่าสังคมที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปเลี้ยงเขาหรอก นะไปกินไปดื่มไปเที่ยวแล้วไม่จำเป็นเลยต้องไปเลี้ยงเขาแค่คุณเลี้ยงในส่วนของคุณเองเนี่ยเพื่อนฝูงคุณก็เต็มแล้ว นะครับเพื่อนก็โหใครก็อยากจะคบแล้วเพราะคนทุกคนเนี่ยเขาดูแลตัวเราเองได้นะครับนะโอ้โหการที่เราไปเอ่อไปเปย์ไปจ่ายให้คนอื่นเนี่ยนะพอเราหมดไม่มีตังค์นะ เราก็เหมือน อะไรสักอย่างนึงนะฮะคือมันไม่ดีมันไม่ให้คุณนะครับอันนี้ก็นะฮะก็ก็ก็แนะนำแนะนำนะนะอ่ะต่อไป นะครับก็มาดูต่อ ดาวพระอะไรดีอ่ะดาวพระเกตแล้วกัน นะครับ เอาเอาเอาดาวพระราหูก่อน ดาวพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริ นะครับอริที่แปลว่าอุปสรรค หนี้สินการบริการการช่วยเหลือการ take care นะดาวอรินะครับก็ไปอยู่ในเรือนของการงานนี่แหละนะฮะชาวราศี กันย์นะครับที่ติดขัดอะไรต่างๆเกี่ยวเรื่องของสายงานก็มาจากพระราหูนี่แหละนะเดี๋ยวอดทนหน่อยนะครับเดี๋ยวหลังวันที่สิบ นะครับหลังวันที่สิบเนี่ยก็ก็สายงานก็จะย้ายแล้วนะครับนะก็จะย้ายแล้วเดี๋ยวก็ไปออกความหมายอื่นแทนนะครับก็ไปอยู่ในเรื่องของสุภะนะจากการงานเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่แทนแล้วนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะอะไรยังไงแต่ว่าด้วยดาวก็ เดินหนีมาหมดแล้วอะนะเนี่ยเดี๋ยวดาวจะเดินหนีมาหมดแล้วก็เท่ากับว่าดาวพระราหูอยู่ตรงนี้องค์เดียวนะก็ไม่มีอะไรมากระทบเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่ากว่าดาวอังคารจะไปนี้ก็ไม่ไปนะเดี๋ยวตุลาก็ถอยหลังอีกแล้วนะครับก็เท่ากับว่าอยู่โดดๆเนี่ยก็ถือว่าให้คุณเกิด ทุกราศีเหมือนกันเพราะไม่มีอะไรไปกระทบแต่ว่าตอนนี้เจ้าเรือนอริไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะอยู่ในเรื่องของการงานนะก็มีปัญหาอุปสรรคให้เราคอยแก้ไขอยู่เนืองๆนะครับนะแต่ก็ด้วยตรงนี้เขาก็อยู่ถูกธาตุเขานะอยู่ในถูกธาตุลมเนี่ยมันก็สามารถทำให้งานเนี่ยรวดเร็วเจริญรุ่งเรืองก็ได้นะครับแล้วดาวเจ้าเรือนสุภะไปกุมดวงกับดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยแน่นอนแหละนะครับนะในเรื่องของการอิจฉาริษยาการตัดเก้าอี้ในเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีมันย่อมมี นะครับบางทีก็คำพูดปลอม นะคำพูดลวงการกระทำปลอมหลอกเรื่องการเงินการทองลงทุนนะครับหนึ่งร้อยได้ดอกหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยนะอันนี้ส่วนนี้ก็นะก็มีโอกาสเจอได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาดาวอริไปอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยเขาเรียกวิถีชีวิตเราเนี่ยมันมักจะมีปัญหานะครับแล้วมีดาวเจ้าเรือน สุภะไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยนะครับก็ต้องให้ระมัดระวังนะแต่ว่าดาวมีสิบดวงเนี่ยนะครับเสียแค่ดวงเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับดวงอื่นก็ยังดีนะครับผมนะอ่ะนะครับต่อไป นะครับดาวพระเกตุนะดาวพระเกตุเองก็มาอยู่ในเรือนของอรินะให้ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระนะก็จะทำให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของปัญหาต่างๆแต่ถ้าไม่สวดมนต์ไหว้พระไม่ปฏิบัติธรรมอะไรเลยก็จะกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรคอยทำให้หนี้สินมีแต่ปัญหาเงินได้มาก็หมดเดินเงินได้มาก็ถูกคนอื่นเบียดเบียนนี่อิทธิพลของดาวพระเกตุเพราะว่าเขาตามเรือนไป ดาวพระเกตุเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริใช่ไหมตามพระราหูไปเนี่ยแล้วก็ไปกระทุ้งอยู่ในเรื่องของการงานมันก็เลยทำให้พฤติกรรมความรับผิดชอบของเราเนี่ยมันหนักหน่วงขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่านะเราก็ต้องแปลแก้ที่เหตุเลยนะก็สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมสิ่งพวกนี้นะครับก็จะลดเบาลงนะครับผมนะอ่ะนะครับต่อไป ดาวพฤหัสบดีนะดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนคู่ครองแล้วก็เป็นเจ้าเรือน เนี่ยในราศีธนูเขาเรียกพันธุไอ้ตรงนี้เป็นจังหวะดีเลยนะปัตตนิมาอยู่ในเรือนของพันธุและได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ นะครับปทุมเกณฑ์แปลว่าหอมแปลว่าดอกบัวนะหอมขนาดไหนหอมขนาดต้องเอาไปไหว้พระนะเพราะถือว่าหอมเนาะเขาเอาดอกบัวไหว้พระกันนะนะครับก็ถือว่าจังหวะนี้ดีนะนะครับดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์เนี่ยเราเองก็ช่วงนี้เราจะชอบศึกษาหาความรู้ชอบบอกชอบสอนชอบเตือนนะครับแล้วตัวเราเองก็ต้องบอกว่า สามารถที่จะเรียนรู้นะฮะในสิ่งที่เราอยากจะรู้ได้สำเร็จได้โดยง่ายนะในช่วงนี้เวลาดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีตรงนี้ให้คุณดาวตัวอื่นจะเสียก็เสียไปนะครับแต่ดาวพฤหัสเข้มแข็งเนี่ยยังไงชาวราศี กันย์ก็รอดนะครับก็ต้องบอกว่าก็ก็ต้องรอดเลยเพราะดาวส่วนใหญ่ก็จะเดินดีนะ นะครับดาวดาวดาวเดินดีถือว่า ถือว่าโอเคอะนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับผ่านผ่านนะจ๊ะเอาละต่อไปนะดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นเกษตรก็ให้ผลดีนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะครับเหมือนกันเพราะดาวพระเสาร์เองก็เจ้าเรือนปุตตะ นะครับปุตตะวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของพันธุนะก็งอกเงย นะสิ่งที่งอกเงยก็คือในเรื่องของพันธุสิ่งที่งอกเงยก็เรื่องเรื่องของ เอ่อแฟนนะกรณีที่ไม่มีแฟนก็มี โอกาสมีแฟนได้แต่ก็ไม่ได้แบบไปมีใหม่นะด้วยดาวเป็นดาวพฤหัสอ่ะดาวคู่ครองเป็นดาวพฤหัสเนี่ยคือคือเขาเรียกเป็นดาวดี นะครับเป็นดาวดีเราจะบอกว่าโอ้โหงอกเงยเรื่องแฟนมันกลายเป็นว่าโอ้โหต้องมีหลายๆคนไม่ใช่อย่างนั้นนะนะครับด้วยดาวตรงนี้เขาดีนะครับก็คืองอกเงยก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองที่ดีมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองที่มาส่งเสริมเกื้อกูลกันให้เราสำเร็จในเรื่องของสิ่งต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ด้วยดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกเป็นคู่ เขาเรียกว่าคู่วิวัฒนาการเนี่ยคู่เปลี่ยนแปลงนะถ้าเราอยู่เฉยๆมันก็อาจจะให้คุณไม่เต็มที่นะก็ลองคิดหน่อยลองพิจารณาหน่อยว่าเราพอที่จะทำอะไรได้บ้างนะเพื่อให้มันการเงินมั่นคงขึ้นนะความเเรื่องการงานมั่นคงความสำเร็จมั่นคงขึ้นเนี่ยเราก็ลองทำเพราะตอนนี้ดาวพฤหัสค่อนข้างจะเด่นมากนะก็ถือว่าถือว่าโอเคละนะถือว่าจะจังหวะนี้ถือว่านะครับใช้ได้เลยนะครับนะที่ว่าให้คุณก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับถึงแม้ดาวเขาอาจจะเป็นศัตรูกันอันนี้เราตัดตกไปเลยนะครับเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเข้มแข็งเป็นเอ่อเป็นเกษตราธิบดีแล้วได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ดาวพระเสาร์เองก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ทั้งคู่เนี่ยได้อุดมเกณฑ์เนี่ยนะชาวราศีกันย์ก็ใสเลยทีนี้นะเด่นในเรื่องของการขยายสาขาเด่นในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินอะไรตรงนี้ถือว่าโอเคนะผมมองว่าไปได้ดีเลยล่ะนะลำพังตรงนี้อุดมเกณฑ์แปลว่าความราบรื่น นะครับนะความราบรื่นความสะดวกสบายทำอะไรก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับจากผู้อื่นนะละเกณฑ์นะถ้ามีเลขสี่พระพุธเลขห้าพฤหัสเลขหกนะก็คือพระศุกร์เลขเจ็ดก็คือพระเสาร์ถ้าอยู่ในภพที่หนึ่ง นะครับอยู่ในภพที่สามที่สี่ที่เจ็ดที่สิบเอ็ดนะครับเขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์ก็ให้ ให้คุณแรงมากนะแค่ตรงนี้ก็ทำให้ชาวราศีกันเนี่ยโอเคแล้วล่ะผมว่าผมว่าใช้ได้เลยนะครับถือว่าถือว่าผ่านถือว่าดีนะครับผมนะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวจันทร์กันหน่อยนะดาวจันทร์สำหรับชาวราศีกันย์ชาวราศีกันเนี่ยเป็นคนที่มีโชคมีลาภอยู่เนืองๆนะเป็นหนึ่งในราศีในสิบสองราศีเนี่ยที่จะมีโชคลาภบ่อยที่สุดเลยนะครับเพราะว่าในรอบสิบสองราศีเนี่ยนะครับนะในหนึ่งเดือนเนี่ยสองวันครึ่งเดือนเนี่ยเข้าพบเสียแค่สามเอง นอกนั้นเนี่ยเข้าพบดีหมดเลยนะนั่นหมายถึงว่าชาวราศีกันก็จะเป็นคนที่มีโชคลาภมีลาภลอยไม่ว่าจะเป็นลาภอาหารการกินมิตรสหายเงินทองอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะดีมากนะครับให้คุณกับดวงชะตา นะจะเป็นจังหวะที่ให้คุณกับดวงชะตาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ในช่วงของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมจนถึงวันที่สอง นะครับสิงหา นะดาวเจ้าเรือนนะครับดาวเจ้าเรือนเอ่อลาภะนะมาอยู่ในเรือนของพันธุลาภะไปพันธุก็คือมีโชคมีลาภเกี่ยวกับอสังหาที่ดินการศึกษานะครับอาคารบ้านเรือนนะถิ่นฐานสำนักงานห้างร้าน โอ้ดีหลายอย่างนะครับก็คือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะอ่ะบอกตรงนี้นะเป็นจังหวะที่ดีแล้วมาเจอกับ ภพเรือนที่ดีนะนะครับแล้วก็มาสัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาสัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะก็ถือว่าตรงนี้จังหวะที่ดีเลยนะครับสำหรับชาวราศี กันย์อ่ะต่อไป นะครับเขาเรียกว่าลาภะไปปุตตะอันนี้ถือว่า สุดยอดเลยนะครับนะก็ถือว่าดีนะนะครับถือว่าดีนะครับแล้วตรงนี้นะครับก็เข้ามาในราศีมังกรในวันที่สองถึงวันที่สี่ นะครับอ๋อเดี๋ยวตอนอยู่ในตรงนี้นะอีกช่วงนึงก็คือในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบเก้า สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะเข้าในราศีมังกรในวันที่สองถึงวันที่สี่ตอนเที่ยงสิบนาที นะครับเขาเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในเรื่องของปุตตะนะครับก็เรื่องของรายได้เรื่องของเอ่อการเงินอะไรเงี้ยลาภผลอะไรต่างๆมันงอกเงยขึ้นมันเจริญงอกเงยขึ้นนะก็เชื่อว่าก็เป็นจังหวะที่ดีในช่วงนี้นะครับนะอ่ะต่อไปนะครับในราศีกุมวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ด นะครับ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าเข้าภพอรินะลาภะ นะไปอยู่ในเรือนอริก็อาจจะหงุดหงิดนิดนึงแล้วดาวพระจันทร์เจอกับดาวพระเกตเนี่ยไม่ให้คุณนะนะมันจะมีเรื่องหงุดหงิดมีปากเสียงอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะนะเขาเรียกว่าหงุดหงิดวุ่นวุ่นไม่เข้าใจกันมากกว่านะก็ลาภะอริก็ระวังคนมาเบียดเบียนเรื่องทรัพย์สินเงินทองเงินตรานะจ๊ะระวังนิดนึงนะครับอ่ะต่อไปในราศีมีนนะวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้านะครับผมเวลาตีสี่สองนาทีเขาเรียกว่าลาภะไปอยู่ในเรือนปัตตนินะก็จะมีโชคมีลาภนะครับนะจากผู้ร่วมหุ้นร่วมทุนคู่สัญญาอะไรเงี้ยนะก็มีการติดต่ออะไรต่างๆนะที่มีเกี่ยวเรื่องของเพศตรงข้ามผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์อะไรต่างๆก็นะครับก็จะให้คุณกับดวงชะตาเหมือนกันนะจ๊ะก็ถือว่าโอเคแหละนะครับนะพระจันทร์เล็งลัคนา นะครับพระจันทร์เล็งลัคนาก็จะมีโชคมีลาภนะมีเสน่ห์มีคนแวะเวียนไปหาอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าดีนะจ๊ะอ่ะต่อไปในราศีเมษอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับดาวพระจันทร์นะวันที่เก้าถึงวันที่สิบสอง สิบห้านาฬิกาหกนาทีในราศีเมษนะครับเขาเรียกว่าลาภะอยู่ในเรือนมรณะก็ระวังในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตรานะก็อาจจะถูกคนอื่นมาเบียดเบียนนะช่วงนี้ก็ระวังเงินทองจะหล่นหายนะแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยก็ เอ่อถ้ามีเกณฑ์ที่จะได้มรดกก็จะได้มรดกช่วงนี้นะครับแต่ด้วยดาวจันทร์เจอดาวอังคารเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็จะหงุดหงิดนิดนึงนะครับเกี่ยวเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าปัญหาต่างๆเรื่องจุกจิกต่างๆนะบางครั้งก็มีปัญหาในเรื่องของเอ่อการหึงหวงการเจ้าชู้อะไรต่างๆก็อาจจะมีได้เหมือนกันนะครับในราศีพฤษภนะวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่ นะครับเวลาตีสองนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะลาภะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะอันนี้สุดยอดเลยนะฮะก็ช่วงนี้ไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่อะไรยังไงก็ได้เป็นมหาอุดนะถ้าอยากจะออขอสปอนเซอร์ใครอยากจะขออะไรยังไงใครเนี่ยมันมักที่จะมีโอกาสสำเร็จอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคนะนะลาภะไปสุภะอ้าวต่อไปนะลาภะเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะอันนี้ก็งานเยอะออเดอร์มากนะไอ้ตรงตำแหน่งนี้ก็ดีในวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบหก สิบสามนาฬิกาเก้านาทีนะแต่ก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าดาวจันทร์เจอพระราหูเนี่ยนะครับก็บางทีเราใจอ่อนขี้สงสาร นะก็อาจจะเป็นเหยื่อนะของคนที่จ้องจะเบียดเบียนเรานะก็ระวังนิดนึงนะครับก็พยายามอย่าให้ใครยืมเงินยืมทองช่วงนี้เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะไม่ได้คืนนะครับอ่ะต่อไปในวันที่สิบหกถึงวันที่สิบเก้า นะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะลาภะเป็นเกษตรได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ช่วงนี้ก็จังหวะดีฮะทำอะไรก็มีโอกาสที่จะสำเร็จราบรื่นนะโชคลาภความสำเร็จต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะต่อไปในราศีสิงห์ในวันที่สิบเก้าถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะสิบเก้าตีสามสามสิบเอ็ดนาทีนะช่วงนี้เขาเรียกว่าเข้าภพวินาศนะเขาเรียกว่าลาภวินาศก็เหมือนกันนะถูกคนเบียดเบียนเรื่องทรัพย์สินเงินทองระวังเรื่องของตัวเองเสียหายนะพยายามอย่าไปที่เปลี่ยวอาจจะถูกเอ่ออะไรไม่ดีนะก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับเวลาลาภวินาศก็มักจะถูกเบียดเบียนนั่นแหละนะครับต้องระมัดระวังไว้อ่ะต่อไปนะครับในราศีกันย์ นะยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสามนะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะพระจันทร์กุมลักษ์ก็จะมีโชคลาภในเรื่องของอาหารการกินนะลาภะกุมลักษ์ก็ถือว่ามีคนเอานู่นเอานี่มาให้นะครับมีโชคมีลาภมีความสำเร็จตัวเราเองก็สามารถสร้างมูลค่านะฮะทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดความสำเร็จต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับต่อไปในราศีตุลอันนี้ก็ดีลาภะกระดุมพระ นะครับนะก็คือยี่สิบสามถึงยี่สิบห้านะ สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับก็จะเด่นในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะครับเพราะคำว่ากระดุมพระแปลว่ามากลาภะก็แปลว่ารายได้สองรายได้สามโชคลาภความสำเร็จมาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับอ่ะนะต่อไปในราศีพิจิกในวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด นะครับ นะเที่ยงสี่สิบสอง นะก็ต้องบอกว่าเอ่อลาภะไปสหชาก็คือการติดต่อและทำให้สำเร็จในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จการเงินการทองนะครับก็ถือว่าดีนะครับเนี่ยแหละคือเหตุผลว่าทำไมชาวราศีกันย์ ถึงมักที่จะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จอยู่หนึ่งเนืองเนื่องจากว่าดาวจันทร์เดินสองวันครึ่งอ่ะนะครับมันก็ไปก็เข้าภพดีแปดเข้าภพเสียสามเองนะครับนะอ่ะนะครับก็นะครับจบแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงก็สรุปกันนิดนึงนะครับผมก็คือ ตอนนุรักษ์เองเนี่ยนะครับก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรื่องของลาภผลแล้วก็มาอยู่ในภพวินาศแป๊บนึงแล้วก็วันหลังวันที่ยี่สิบเก้าก็มาทับลักษ์นะครับดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยก็มาอยู่ในเรือนการงานอันนี้ถือว่าดีนะครับผมนะก็ดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ในเรือนของการงานก็ระวังคนมาหลอกลวงเรื่องการเงินการทองแค่นั้นเองถ้าเราระมัดระวังก็นะก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับนะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนสหชาเพื่อนฝูงนะครับอยู่ในภพมรณะก็เราสามารถเคลียร์เพื่อนที่มันไม่ดีเพื่อนที่มันไม่จริงใจเพื่อนที่มันหลอกลวงเนี่ยก็สามารถที่จะไอลักษณะประมาณนี้ได้ นะครับนะก็ดาวพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์ดาวพระเสาร์เป็นอุทมเกณฑ์ก็นะฮะหลักทรัพย์ที่ดินอะไรต่างๆก็จะให้คุณกับดวงชะตานะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ ที่โอเคนะถือว่าดีเลยนะถึงแม้ดาวพระอาทิตย์เป็นเกษตรในภพวินาศก็ให้คุณนะครับนะก็ถือว่าก็ยังยังถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับนะยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับผมนะอีกอันหนึ่งนะดาวมฤตยูเนาะมฤตยูอยู่กับดาวอังคารในภพมรณะก็ระวังในเรื่องของคือดาวพระอังคารเนี่ยนะครับตำแหน่งเนี้ยเขาเรียกตำแหน่งแถวศีรษะ นะครับนะเรื่องของอุบัติเหตุดาวอังคารก็เป็นตัวแทนของอุบัติเหตุต่างๆพอเลยภพมรณะก็นะให้ให้ชาวราศี การระวังเรื่องของอุบัติเหตุหนักๆหน่อยนะครับเพราะมฤตยูอยู่กับดาวอังคารมันจะเป็นเรื่องของความรุนแรงต่างๆนะก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะ อะไรต่างๆประมาณนี้แหละนะครับผมนะแล้วตำแหน่งนี้มันจะเป็นพวกแขนพวกขาเพราะคำว่าอังคารแปลว่ากระดูกข้อสั้นทั้งหมด นะครับพระเสาร์แปลกระดูกข้อยาวทั้งหมดนะทีนี้มาอยู่นะมฤตยูเนี่ยเดี๋ยวก็เกิดเหตุอย่างงู้นอย่างนั้นแข้งขาหักนะขับรถล้ม ไหล่หักอะไรเงี้ยนี่คือกรณีที่แบบ ขับรถเร็วหรืออะไรเงี้ยนะบางทีเป็นอันตรายนะก็ก็ก็ระวังได้เหมือนกันนะจ๊ะนะนะยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมฝากขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับนะผมเองก็จะเปิดช่องใหม่นะอีกช่องหนึ่งนะครับก็จะเป็นพูดเกี่ยวกับเรื่องของไพ่ นะเทพฮินดูนะครับก็จะเป็นอ่านสิบสองราศีเหมือนอย่างเงี้ยแหละนะในช่องนี้ผมเองก็จะอ่านแต่เฉพาะโหราศาสตร์นะอีกช่องหนึ่งผมก็จะอ่านไพ่ก็เท่ากับว่าช่องนี้อ่านสิบสองราศี โหราศาสตร์อีกช่องหนึ่งก็จะอ่านสิบสองราศีไพ่นะก็จะเป็นลักษณะนี้นะยังไงถ้าเกิดผมนะทำช่องแล้วก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้โชคดีมีความสุขเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละรวยๆเฮงๆนะครับปังๆกันทุกท่านนะครับผมอาจารย์เกตุเก้านะครับฮินดูทารอทสวัสดีครับ